สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นข่าวสารสาระอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยครับ
แจ้งปรับราคาน้ำมัน ประเทศไทย เบนซิน ปรับลง สี่สิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ ปรับลง ห้าสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี แปดสิบห้า ปรับลง ห้าสิบ สตางค์ มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ตีห้า เป็นต้นไป เบนซิน ราคาเก่า สี่สิบสามบาทแปดสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบสามบาทสี่สิบสี่ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคาเก่า สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคาเก่า สามสิบห้าบาทสามสิบแปด สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี ยี่สิบ ราคาเก่า สามสิบสามบาทสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสามบาทสิบสี่ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี แปดสิบห้า ราคาเก่า สามสิบสามบาทสามสิบเก้า สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสองบาทแปดสิบเก้า สตางค์ ดีเซล B เจ็ด ราคาเก่า สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์